สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ผ่าน Google Form อันดับแรกนะคะ ให้คุณครูเข้าหน้าไดรฟ์ของฉันก่อนที่เป็นหน้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นคลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่างนะคะ จะเจอกับแถบนี้ขึ้นมานะคะ ให้คุณครูคลิกไปที่คำว่า Google Form นะคะ สีม่วง เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราจะได้หน้าตาของฟอร์มแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้คุณครูลืมสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการตั้งค่าก่อนนะคะ ไปที่รูปเฟืองนะคะที่เป็นการตั้งค่า คลิกเข้าไป จะเจอการตั้งค่าแบบนี้นะคะ บริเวณทั่วไปไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะคะ งานนำเสนอ คุณครูสามารถเปลี่ยนข้อความยืนยันตรงนี้ได้ เป็นข้อความที่เมื่อนักเรียนเนี่ยทำข้อสอบเสร็จแล้วคุณครูต้องการให้มันขึ้นคำว่าอะไร คุณครูอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่านักเรียนได้ทำข้อสอบครบเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณครูไม่เปลี่ยนก็จะเป็นคำว่าเราได้บันทึกข้อความของคุณไว้แล้วนะคะ ในกรณีเปลี่ยนก็คือ พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นไปที่คำว่าแบบทดสอบนะคะ ให้คุณครูคลิกเปิดตรงนี้นะคะ อะพอเปิดปุ๊บ มันจะติ๊กให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากนั้นให้ครูกดบันทึกได้เลย อ่ะ เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปที่เราจะทำก็คือการเปลี่ยนชื่อฟอร์มนะคะ ให้คลิกมาที่บริเวณ มุมซ้ายก่อนนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่า ข้อสอบ ระหว่างภาค ภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ เมื่อเมื่อเปลี่ยนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกมาตรงบริเวณฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ ตรงนี้เราไม่เอา กดลบทิ้งได้เลย เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าโรงเรียนนพคุณวิทยา รายวิชาอะไร ชั้น เมื่อเราได้หัวแล้วเรียบร้อยนะคะ สิ่งต่อไปก็คือเราจะสร้างรหัสผ่าน ให้ครูคลิกตรงนี้ได้เลย คำถามที่ไม่ระบุชื่อนะคะ หนึ่งครั้ง ตรงนี้เราจะใส่เป็นรหัสผ่าน เมื่อพิมพ์รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วคุณครูมาที่ช้อยตรงนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากหลายตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นๆบนสุดเลยนะคะ เมื่อเป็นคำตอบสั้นๆเสร็จแล้วคุณครูมากดจำเป็นตรงนี้ เราจะกดคำว่าจำเป็นทุกครั้งนะคะ ทุกข้อของคำถามเลย เมื่อกดจำเป็นเรียบร้อยแล้วให้ไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วเลือกคำว่าการตรวจสอบการตอบกลับ คลิกหนึ่งครั้ง คุณครูจะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะ เราจะตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลข และตั้งบริเวณนี้เป็นคำว่าเท่ากับ อ่ะ คลิกตรงนี้เพื่อตั้งตัวเลข ตัวเลขเลขอะไรก็ได้นะคะ และจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ขออนุญาตตั้งเป็นหนึ่งหนึ่ง กำหนดข้อความเมื่อแสดงข้อผิดพลาด เราอาจจะใช้คำว่ารหัส ไม่ถูก รหัสผ่านไม่ถูกต้อง กรุณา กรอกใหม่ อีกครั้ง แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราได้ส่วนที่หนึ่ง ที่เป็นรหัสผ่านแล้ว ต่อมาเราจะทำส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองให้ครูใช้เมาส์คลิกไปที่บริเวณนี้นะคะ เป็นการเพิ่มส่วน คลิกไปหนึ่งครั้ง ส่วนที่หนึ่งเรียบร้อย อ่ะ ลงมาที่ส่วนที่สอง ส่วนที่สองเราจะให้นักเรียนกรอกชื่อนะคะ บทส่วนที่ไม่มีชื่อ อ่ะ ใส่ชื่อเป็นกรุณา กรอกชื่อ นามสกุล หลังจากที่เราได้หัว ส่วนของส่วนที่สองเรียบร้อยแล้ว ให้ครูไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อที่เราจะสร้างคำถามนะคะ กดไปหนึ่งครั้ง สิ่งแรกที่เราจะให้เขาสร้าง คุณครูอาจจะ ใส่ห้อง ถ้าถ้าเกิดกรณีใส่ห้องนะคะอ่ะ ห้อง เป็นแบบหลายตัวเลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ คลิกบริเวณนี้ตัวเลือกที่หนึ่ง ใส่เป็นห้องที่หนึ่ง อ่ะ คลิกเพิ่มตัวเลือกใส่ห้องที่สอง และใส่ห้องที่สาม ในกรณีปหนึ่งหรือปสองมี สองถึงสาม ห้องก็คือสามารถใช้แบบนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นกด จำเป็น ตอนนี้เราได้ห้องเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมาบวกคำถามที่สอง อาจจะเป็นคำนำหน้า เลือกช้อยตรงนี้ให้เป็นหลายตัวเลือกนะคะ คำนำหน้าก็จะมีเด็กชาย เด็กหญิง แล้วก็จำเป็น แค่นี้ค่ะ ต่อมาเพิ่มบวกเข้าไปอีก เป็นชื่อ นามสกุล ชื่อนามสกุลเราจะให้ตอบแบบสั้นๆนะคะ แบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็กดจำเป็น บริเวณตรงนี้ครูอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ก็ได้นะคะ เป็นกรอกข้อมูลเบื้องต้นหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณครูจะเพิ่มเลขที่ก็คือสามารถกดบวกแล้วก็ให้นักเรียนกรอกเลขที่ได้เป็นแบบสั้นๆ หรือจะเป็นแบบตัวเลือกยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาเมื่อเราได้ส่วนของชื่อเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำส่วนของข้อสอบนะคะ ข้อสอบคุณครูเพิ่มส่วนเหมือนเดิม ตรงบริเวณด้านล่างสุดนะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง เราจะได้ส่วนที่สาม ส่วนที่สามตรงนี้เราเปลี่ยนชื่อหัวเหมือนเดิมค่ะ อาจจะเปลี่ยนเป็นข้อสอบ คำว่าอะไรก็ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ส่วนคำอธิบายตรงนี้คุณครูอาจจะใส่คำว่าคำชี้แจง อ่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อได้หัวแล้วสิ่งต่อไปก็คือสร้างคำถามนะคะ สเต็ปเดิมเลยกดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อสร้างคำถามข้อที่หนึ่ง อ่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง เราอาจจะถามว่าสมมุตินะคะ สมมุติเราจะแทรกรูปภาพเข้าไปนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือรูปต่อไปนี้คือรูปอะไรนะคะ หลังจากที่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดกรณีที่คุณครูอยากแทรกรูปภาพ สิ่งที่จะต้องมีก่อนก็คือมีต้องมีรูปภาพในเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ สร้างโฟลเดอร์ไว้ให้เราค้นหาเจอง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นคลิกบริเวณนี้เลยนะคะ ที่เป็นการแทรกรูปภาพนะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตรงคำว่าเรียกดูนะคะ หลังจากนั้นมันจะซิงก์กับข้อมูลในเครื่องของเรานะคะ เราก็อาจจะเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บข้อมูลไว้นะคะ คลิกเลือกรูปที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กด Open รอสักครู่นะคะ อ่ะ รูปก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ รูปต่อไปนี้คือรูปอะไรนะคะ เมื่อเราได้คำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ กดไปที่คำว่าตัวเลือกหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเป็นกถุงเท้า คลิกเพิ่มตัวเลือก ขอ เมื่อคุณครูได้ช้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือให้คุณครูคลิกไปที่คำว่าเฉลยคำตอบด้านล่างตรงนี้นะคะ เฉลยคำตอบ คุณครูเลือกหนึ่งคะแนนนะคะ ข้อนี้ให้หนึ่งคะแนน หลังจากนั้นกดเลือกข้อคำตอบที่ถูกต้อง ถุงเท้า คุณครูอาจจะเพิ่มความคิดเห็นสำหรับคำตอบได้นะคะว่าอธิบายว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะคะ คุณครูอาจจะเพิ่มคลิกตรงคำตอบที่ถูกต้องแล้วอธิบายไปได้ว่าทำไมมันถึงเป็นข้อนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ กดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นกดจำเป็น จำเป็นทุกข้อคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาไปข้อที่สองด้วยการกดเครื่องหมายบวก ข้อที่สองสมมุตินะคะ อ่ะ เราจะให้ช้อยของเราเป็นรูปภาพบ้างนะคะ เมื่อเราตั้งคำถามเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นไปที่ตัวเลือกหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ กอไก่ เราจะเพิ่มเป็นรูปภาพนะคะ อ่ะ คลิกไปที่บริเวณเพิ่มรูปภาพตรงนี้เลยช้อยที่ถูกต้องจะเป็นกอ จะเป็นขอ จะเป็นคอได้ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกเลย ขอไข่ เพิ่มรูป ขอควาย คุณครูก็จะ เฉลยต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยอ่ะเฉลย เลือกหนึ่งคะแนน แล้วก็เลือกข้อที่ถูกต้อง นะคะ กดเสร็จสิ้น อย่าลืมกดจำเป็นนะคะ ต่อมาคุณครูก็จะเพิ่มข้อที่สามด้วยการบวกเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงข้อที่สิบนะคะะ เมื่อถึงข้อที่สิบแล้ว คุณครูอยากจะ ตกแต่ง แบบทดสอบของตัวเองนะคะ ให้คุณครูคลิกไปที่ รูปที่เป็นจานสีนะคะ ปรับแต่งธีมนะคะ คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นส่วนหัวเราสามารถเลือกรูปภาพได้นะคะ เราจะอัปโหลดจากคอมของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาธีมที่เขากำหนดให้ก็ได้นะคะ คลิกแล้วก็กดคำว่าแทรกค่ะ เราจะได้หัวมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราสามารถเปลี่ยน สีได้ ถ้าเกิดบริเวณตรงนี้คือสีไม่ไม่ชอบนะคะ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อเพิ่มสี ที่เราชอบได้เลย กดเพิ่มเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นสีพื้นหลังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เขากำหนดมาให้นะคะ อ่ะ เมื่อเราทำ ตกแต่งทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณครูคลิกไปที่รูปตานะคะ เพื่อแสดงตัวอย่าง เราก็จะเห็นหน้าเห็นหน้าตาของแบบทดสอบเรานะคะ ว่าถ้าเกิดนักเรียนทำเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ใส่รหัส เราอาจจะสมมติว่าใส่รหัสผิด มันก็จะขึ้นตามข้อความที่เรากำหนดว่ารหัสไม่ถูกต้องกรุณากรอกใหม่อีกครั้งนะคะอ่ะ รหัสที่ตั้งไว้ก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะ กดถัดไป ก็จะเจอกับห้องนะคะ นักเรียนอาจจะอยู่ห้องหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย ชื่อ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ เราก็จะเจอกับส่วนข้อสอบของเรานะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นรูป อ่า รูปนี้ รูปต่อไปนี้คือรูปอะไร ถุงเท้า ข้อที่สอง นะคะ เมื่อเรา เมื่อเด็กทำข้อสอบครบสิบข้อ อ่ะ ก็กดส่ง นักเรียนจะสามารถดูคะแนนได้ทันทีนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคลิกไปที่คำว่าดูคะแนน อ่ะ ตรงนี้ได้เปลี่ยนเป็นคำว่านักเรียนทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วตามที่เราตั้งค่าขั้นตอนแรกเลยนะคะ สามารถดูคะแนนได้ สอง เต็ม สอง ข้อมูลของเด็กแล้วก็ข้อที่ถูกต้อง ถ้าเกิดกรณีที่คุณครูเพิ่มรายละเอียด ของเฉลย มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้บริเวณนี้นะคะ ว่าทำไมถึงต้องเป็นคำตอบข้อนี้นะคะ มันจะอธิบายในแต่ละข้อตามที่คุณครูพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ อ่ะ หลังจากนั้น เมื่อนักเรียนได้ทำแล้วนะคะ ก็จะมาขึ้นตรงการตอบกลับตรงนี้นะคะ ก็คือตอบไปแล้วหนึ่งคนตะกี้เหมือนที่เราลองตอบไปนะคะ อ่ะ สิ่งต่อไปที่คุณครูจะต้องทำในการตอบกลับ หลังจากที่นักเรียนทำข้อสอบครบทั้งหมดแล้วนะคะ ให้คุณครูคลิกไปที่ บริเวณนี้นะคะ จะเป็น Excel นะคะ อ่ะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดสร้างนะคะ เราจะได้ฟอร์ม Excel มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือคะแนนที่เด็กได้นะคะ ห้องของเด็ก คำนำหน้า ชื่อ แล้วก็คำถามนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ถ้าเกิดกรณีที่คุณครูจะกดส่งให้กับเด็กนะคะ ให้ไปที่คำว่าส่ง หลังจากนั้นเลือกที่เป็นลิงก์นะคะ อ่า กด ตัด user ให้สั้นลงนะคะ แล้วก็ คัดลอกหลังจากนั้นนำไปวาง ใน ไลน์ เพื่อให้เด็กทำข้อสอบได้เลยนะคะ ตรงนี้เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วสามารถกดกากบาทออกได้เลยนะคะ ฟอร์มนี้จะไม่หายนะคะ เราไม่ต้องกดบันทึกอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดเราทำไว้แล้วเราเผลอกดออก เราสามารถกลับมาแก้ไขได้เลยนะคะ โดยมันจะอยู่ในไดรฟ์ของฉัน นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ที่เราสร้างไว้นะคะ สำหรับการทำข้อสอบก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ